ทำไมนักปลูกว่านหางจระเข้บางท่านถึงได้แนะนำว่า ไม่ควรจะใช้ดินที่มีไนโตรเจนสูง เช่น ดินจากใบก้ามปูมาในการใช้ปลูกว่านหางจระเข้นะคะ เราก็จะอธิบายให้ฟังเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก คืออันนี้เราก็เพิ่งทราบหลังจากที่เลี้ยงมาได้พักใหญ่ๆนะคะ ต้นไม้เสียฟอร์มไปแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> อันนี้ตัวอย่างนี้ชัดเพราะว่าอ่ะ ให้ดู อันนี้จะเห็นว่าต้นนี้นะคะ ใบจะเป็นอ่ะโคนอ้วนหน่อยแต่ว่าทรงจะยาวใช่ไหม ทีนี้ให้ดูใบล่าง นี่ใบนี้ของเขานะคะ นี่ใบนี้ อันนี้เป็นใบแรกๆที่ได้มาจากร้านเดิมนะคะ เนี่ยทรงเขาคือจะเป็นแบบฐานใบกว้างค่ะ แล้วก็ยาวไม่มากจะเป็นประมาณนี้ จะเป็นทรงคอมแพค อืม อันนั้นคือเราก็ไม่รู้มาก่อนว่า ว่านหางจระเข้มันเสียทรงได้นะฮะ นึกว่ามันจะเป็นเหมือนแคคตัส ก็เลี้ยงอัดเลยค่ะ ดินก้ามปูของเขาดีนะ เพราะชาวแคคตัสก็จะนิยมให้เลี้ยงดินก้ามปูใช่ไหมคะ ดินใบก้ามปู เราก็จัดเข้าไปค่ะ ปรากฏว่าเลี้ยงไปเลี้ยงไปนะฮะ จากฟอร์มคอมแพคค่ะ ยืดเลยจ้า แบบนี้นะคะ ก็ได้เป็นความรู้นะคะว่าถ้าจะรักษาฟอร์มของอะโลสายสวยงามนะคะ ก็อย่าใช้ดินที่มีไนโตรเจนสูง หรืออย่าใช้ดินที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูครับผม